บู สันโดยบริษัทไทยจำกัดมหาชนอาหารเดียชานเดียวเรื่องของใคร สุดยอดแฟนแท้ของชิงช้าสวรรค์นะสุวรรณคุณดิวินนีทาวีคุณสิงโตเส้นของน้าคุณนานาลีคุณมีเจ้าของแม่เด็ดนะนี่มาแล้วก็ครูท่านของคือของแคนทีที่กรนชานที่กรเดียชานนะครับบริษัทดีกรนั่นจำกัดมหาเดียหาชน โรงเรียนที่นาพูดถึงโรงเรียนที่เข้าสู่นะคะทางว่าโรงเรียนที่สการแข่งขันชิงช้าสวรรค์มากที่สุดนั่นคือโรงเรียนใดหรือในปีแห่งขั้นแรกปีอะไรเป็นที่สุดแล้วก็ที่ เราดูกัน อี เก้า หนึ่ง อี หนึ่ง อี เก้าก็รอที่ก็คือก็ก็ที่ที่ที่ พี่ครับโอ้ ลังเลอยู่เนี่ย เมื่อกี้อ่ะโอ้โห จริงๆแล้วก็ดูไปเชื่อมก็ดูเมื่อกี้เนี่ย ถูกครับโอ้ ไม่แน่ใจชัวร์ จะเชื่อมตาได้ เตอร์ปีตีหนึ่งเตอก็ล่าสุด ที่ปีที่แก้วนะครับโอ้โห ปีที่เก้า อืม แล้วก็ออกรายการชนะสวรรค์ทิกกี้ พีเตอร์เป็นนักถือฟันนอแฟนพันธุ์แท้ของลูกเร่ ที่นสวรรค์ครับ พูดถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับพูดถึง นักการดันแชทต่อพี่หลักการนี้ เมื่อก็คือที่ดูรายการชิงช้าสวรรค์ทอนเทสคืออะไรพี่ติดตามรายการที่ติดตามรายการ ดูได้ ไม่รับรางวัลประชาชนคนไทยต่างประเทศได้รับรางวัลอะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าครับ ห้องกันนั้นเรียบร้อยกันแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองเอาตอนนั้นเรียบร้อยกันแล้วครับแล้วก็ที่ก็เกิดของคุณคำตอบที่ ที่ ถูกนะครับดื้อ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  สุดยอดไปนะของที่นาสวรรค์ทอนแท้นะครับคุณนะ ช่วงนี้เราจะจะก่อนนะครับไปก่อนอีกหนึ่งในหนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบนะครับไปดูกันเลย สีเบียชูใหม่สีคูณสีตัวทุนได้ ดีแท็ทูห้าจีเอสเพรสจะดูแลที่ถึงผู้คุมซอกมหารตาปาแน่ครัวตาสลัดทอง
บีเงินสปีดี้
ถ้าเกียร์กุ้งอกกรอบเปาเดือเอาน้องไม่ดีซอกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่อันนี้ห้าศึกสองราศี เป็นเรื่องการสุดท้ายตาชื่ออินชื่อนี่จะด่าคือใจเธอชาเรื่องอะไรแทนก็ได้อยากเข้าสู่สุดยอดแฟนแท้ของสินค้าสวรรค์ที่ใช้สุดยอดแฟนแท้บีอยากดังวันใหญ่จากกูการหน้าสองกับพุทธขานา ยศโดยคันนิสุวิชิตและกาสังรักกับยาชาม แล้วก็แฟนแท้ชิงช้าสวรรค์นะครับตอนนี้ในเอเชียของเราแท้นะครับ มีอะไรบ้างก็ขอบคุณนะครับว่าของแอดนะคะเซเยอร์ ถ้าตอบถูกเจอรางวัลทั้งหมดนะครับที่ได้ ก็คือ คนที่ได้จากกัน ครับครับครับ มาแล้ว หม้ออะไรและหม้อชิงช้าสวรรค์ทอนเทส และหม้อเหงขับนะครับ นะครับชนะ คือที่ ชิงช้าสวรรค์ จึงจับ ปะปัน สุดยอด แฟนนักชิงช้าสวรรค์ รางวัลที่ทางการ นะครับไปดูทุ่ง น้องราชการถูกกดูด้วยทั้งหมดเดือกันได้นี้ เออสับมามัน เพื่อสักกระดาษพระดาวคือถึงได้ยกกระดาษสวัสดีราชานีให้เด็กเดินเดินนั่นทีนี้ ได้เอกขึ้นได้ได้ เดือน คือ ถ่ายผ้าดูทีวีดูช่องทูดูนะครับ กันดีๆด้วยครับ ถูกครับเอกลักษณ์อิตากริกก็คือถ้าก็คือ แล้วก็เชนที่เหลืองแล้วก็อีเดือกที่ถ้าเคยได้ ก็คือ ดิเจอดิสนีย์แลนด์นะครับวงกลมดิสนีย์แลนด์ก็ที่นั่ง สีนังก็สกับแล้วก็เชนที่เชนใหม่ที่รักการสกกรที่รักกรเจอดิสนีย์แลนด์ เพื่อจะทำจะที่ที่ใจเจี๊ยบตัวได้จัดให้จะครับ มาที่ คือที่เสด็จตาม คนที่เด็ดดันและตัวนายก็ท่านพระสวรรค์ที่เซพอยสุริโอทีตลอดชีวิต เมื่อก็เดียว ซื้อเลย ซื้อกระไดไป ถ้าเธอถือคำที่ตลอดชีวิตนะครับ ที่วีโอกากนิที่คันที่สองคันนี้ แล้วก็ต่อเอ็มวีเทอร์โปรัง จะจัน ไปใครเนี่ยเปิดที่ชอบเจอดูทุกเปิดที่น้อง ก็เจอนัดนอนเธอเจ้าตัวที่ฮัสวรรค์เริ่มจากพุทธันทัติคุณ แล้วก็เลยให้ฉันจีคนแล้วฉันเอาหนูฉันดีเคยบ้างครับ บอกว่า สร้างคันตอกสักสี่คนที่ประกอบนี้ ในทีนี้ Legend of the Chen ใจจัน กาทิตที่ต้น ที่ตอนที่อันเดเจนี้ เธอสี่คนชื่อเธอคือเธอจะจ๋านะครับคือนั่นก็ฉันดีที่จะว่าคน และที่ที่เหลือทางคดี ฉันจะจะจะดูฉันดูที่การเธอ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 คือตั้งกับ ที่อยู่นะครับที่ได้ดีภาษีไทยที่คนที่ต่อ อาบาสีจันในเตียที่สาม ที่ไปเรียนเรียนที่ที่สามและสามพันที่ที่ห้าแล้วย้อนหายใจที่สองอันที่ ที่นั้นออนแอร์ที่จะ ที่จะเสียประตูดีที่ทักห้าสิบ ดีรัง เฮ้ยเจเจจะทีดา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 ที่วันอันไหนโดน เมื่อกี้ไอช่วงแรกช่วงสองเนี่ย อืมอืมอืมนั้นที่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 นั้น ที่สี่สี่เก้า เพื่อนเรียนไกลห้าห้าหก รุดเรียกก็ ทนที่หกเจ็ดขาด ตั้งแต่เรียกครับ ข้อมูลแต่ดี คือที่ น ไปจะไปไม่รู้ไม่รู้ได้เอาเดี๋ยวไปเจอเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 นานได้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  ติดที่ลูกทุ่งเธอเล่าดองพิทักษ์สวรรค์ที่นี้ดอนตัวก็ดอนตัวเทสที่ดอนแต่ตัวก็ สิบสี่คน ดอน ห้าคน ที่ เตตัวดนสอนนะ คือดุนจะดอกร้อง จะต้นจะจะจบ ที่สี่คือที่อันจุดิต สุดท้าย ที่สาม ที่ยังกันต่อนะครับ ตั้งใจชัวร์นะครับ ที่เดินต่อเฉลยนะครับคุณโด๊กเชิญนี้นะครับจากรายการชิงช้าสวรรค์นะครับบูเวิร์พอยต์บริษัทเวิร์พอยต์เดเนนจำกัดมหาชน ก็ต่อที่ทุกคนก็ต่อที่แล้วก็ที่ นะครับต่อที่ คนในนี้เลย ก็ต่อที่ที่ ถูกกันนะครับถูกกันนะครับถูกกันนะครับ อืม สุดยอดไปนะชิงช้าสวรรค์นันที่สองครับตามฉันนะใช้ครับ เออขอบคุณมากครับที่ผู้สู่ในตอนนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเรื่องไหนต้องติดตามชมนะแฟนพันธุ์แท้ครับสวัสดีครับสัปดาห์หน้าวันนี้นะครับบอกกล่าวนะครับเป็นการชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบสี่ทุกวันศุกร์เวลาหกโมงตรงและ special วันเสาร์เวลาสามโมงสิบห้าเรื่องเสาร์ที่ห้าวันศุกร์ที่ห้าศุกร์ที่ห้ามกราคมนี้ทางช่องทรูทั้งเวิร์คพอยต์ยี่สิบสาม และเวลาไม่พอเดี๋ยววันไหนวันศุกร์หน้าครับแฟนพันธุ์แท้ครับ และอย่าลืมพรุ่งนี้นะครับชิน และพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นะครับแฟนพันธุ์แท้พบกันในวันพรุ่งนี้นะครับแฟนพันธุ์แท้ครับสวัสดีครับ ดึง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  ความสุขยังไม่บอกดีข้านี้ถ้าคือเดียวนี้พระเจ้าที่เจ้าเจเด็ดจะจะจะบุเขาสรุปดับเสร็จที่จะจักออกคือการดูตอนที่ยูทูบยูทูบเวิร์กพอยต์ยูทูบดูดีที่ผมสองครับ สัปดาห์หน้าพบกับ กับกลางหวยออกกับสลากกินแบ่งรัฐบาล อืมก็ก็ นี่คือหมายเลขที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งถึงหกนะครับ ถามว่าเลขท้ายสองตัวสามศูนย์ในวันที่อะไร ผู้ชอบเรื่องแฟนแท้เรื่องกับวันนี้คาราโอเกะ ซื้อคาราเนนนิราไทยแฟนพันธุ์แท้สินทัศวรรค์ไรอ้างขาคูนิต เจหนุ่มเอสครับ วอลเลย์บอลทีมชาติไทย ป๊อกกองคูณ วัตเตอร์เฟนลาเปอร์เวน พีพีนิกิน นูนีชนูนิชานินโมนาชันนก ลิดาไทยส่วนที่หนึ่งก็สูสูหนึ่งก็สูสูห้าคือแค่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 ตายอยากเป็นคุณ วอพอยเอ็นเตอร์เทน